YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือนราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายกับข่าวลือร่วมกับเฟเดริโก ดิมาโก ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีจากอินเตอร์มิลาน โดยตามรายงานของเบนจาคอบครับระบุมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของเฟเดริโก ดิมาโกในทัพงูใหญ่อย่างใกล้ชิด และตัวนักเตะเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นในอุดมคติของสโมสร โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงแผนการเล่นของรูเบนอาโมริม โดยตอนนี้ครับตัวสัญญาของเฟเดริโก ดิมาโกจะหมดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเมื่อจบซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวนะก็จะเหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปี และหากว่าค่าตัวการย้ายทีมของนักเตะไม่สูงมากจนเกินไป ก็มีโอกาสสูงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินเข้าหาเช่นกันแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น เป็นเพียงขั้นตอนการติดตามนักเตะทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามนั้นทางเบนจาคอบก็ยืนยันว่าการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราที่จะล่อใจวิงแบ็กตัวเก่งอย่างเฟเดริโก ดิมาโกร่วมทีมได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเรื่องสถานการณ์ของแพทริกดอกูที่ก็ดูจะไม่สู้ดีนักในช่วงหลังครับโดยเฉพาะกับเรื่องฟอร์มการเล่น อย่างไรก็ตามในทางเบนจาคอบยืนยันว่าตอนนี้ครับยังคงไม่มีการตัดสินอนาคตใดๆสำหรับแพทริกดอกูจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ โดยที่สโมสรก็ยังคงคิดบวกว่าเขาจะมีการพัฒนาที่ดีในอนาคตได้อยู่นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าช่วงเวลากว่าหนึ่งปีที่เจ้าตัวย้ายมานั้น ยังไม่เห็นอะไรที่เด่นชัดจากทางแพทริกดอกูเลยก็ตาม มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกับทางเอเลียต แอนเดอร์สันกองกลางตัวเก่งจากทีมเจ้าป่า Nottingham Forest นะครับ ที่ล่าสุดนะมีรายงานส่งตรงมาจากลอรี่วิทเวล เทียหนึ่งสายข่าวแมนยูไนเต็ดยืนยันมาว่า ตัวของแดนกลางวัย ยี่สิบสาม ปีได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการเสริมทีมในแดนกลางเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินดีลนี้สำเร็จในตลาดไหนครับ ระหว่างมกราคมที่จะถึงหรือว่าจะเป็นซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ทางด้านอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวจากทาง The Atlantic เช่นกัน นั่นก็คือดาวิดออนสตีนก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวในดีลของเอเลียต แอนเดอร์สันเข้ามาเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวนะครับระบุมาว่า ถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะวางตัวแอนเดอร์สันเป็นเป้าหมายแรกที่สโมสรจะพุ่งเข้าการเจรจา แต่สโมสรก็ทราบดีถึงเรื่องข้อตกลงที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่าย ดังนั้นเป้าหมายรองลงไปที่มีฝีเท้าไม่ต่างกันมากนัก ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่แมนยูไนเต็ดน่ะมองเผื่อไว้แล้วเช่นกัน ในขณะที่ข่าวที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจตัวของแอนเดอร์สันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะตามติดสถานการณ์ของแอนเดอร์สันมาตั้งแต่เขาย้ายออกจากนิวคาสเซิลเมื่อ สอง ปีก่อนแล้ว และในตลาดปี สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะเกิดการแย่งชิงตัวกันอย่างสนุกเลยครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แถมห้ามตัดทิ้งคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลที่พวกเขานะก็อยู่ในความสนใจของนักเตะรายนี้เช่นกัน มาอัปเดตกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมกับคริสตัลพาเลซวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางรูเบนอาโมริมก็ได้แจ้งข่าวที่ไม่สู้ดีนักแก่แฟนๆปีศาจแดง เมื่อเขานะยืนยันมาว่ามาเดอุสคุนยาจะยังไม่พร้อมในการลงเล่นเกมออกไปเยือนเซลเฮิร์สปาร์คของคริสตัลพาเลซพรุ่งนี้ แต่ก็จะกลับมาได้ครับในเกมกลางสัปดาห์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแทนนอกจากนี้ครับอีกสองนักเตะได้แก่เบนจามินเชสโกและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังไม่พร้อมจะลงช่วยทีมทั้งคู่ และก็อาจต้องใช้เวลาพักนานกว่ามาเดอุสซุนยา ซึ่งกับทั้งสองรายหลังนะครับคงต้องรออัปเดตอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเอง มาต่อกันที่ความเห็นที่น่าสนใจของนิกกี้บัตอดีตแดนกลางของทีมนะครับโดยล่าสุดนะเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของคอบบี้เมนูแข้งลูกหม้อของทีมที่กำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการหาโอกาสลงเล่นต่อเนื่องจนมีข่าวลือว่าเจ้าตัวกำลังต้องการย้ายออกในเดือนมกราคมที่จะถึง ซึ่งต่อเรื่องราวนี้ครับทางนิกกี้บัตเนี่ยที่เคยเป็นอดีตโค้ชทีมเยาวชนของสโมสรก็ยอมรับว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรีบจัดการเพราะว่าตัวเมนูคือนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งในทีมและก็ยังได้เปรียบเลยว่าหากนักเตะอย่างเมนูอยู่ทีมอื่นแมนยูไนเต็ดเนี่ยคงไปแย่งซื้อเข้าร่วมทีมในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อย่างเป็นแน่ครับซึ่งต่อเรื่องนี้นิกกี้บัตได้ให้ความเห็นมาว่า ผมกังวลเกี่ยวกับเขาเพราะว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์เขาติดทีมชาติอังกฤษตอนอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานดีสุดในยูโรของเราเขาเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของเราตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบเขาอยู่ที่นั่นตอนที่ผมเป็นผู้จัดการทีมของทีมอะคาเดมี่ผมรู้จักเขาในฐานะคนคนหนึ่งรู้จักเขาตั้งแต่เป็นเด็กผมรู้จักเขาตอนโตเป็นหนุ่มผมรู้ดีถึงพรสวรรค์ของเขา มันยังมีสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผมก็คือหากว่านักเตะอย่างคอบบี้เมนูกำลังเล่นให้กับคริสตัลพาเลสนี่เป็นการยกตัวอย่างนะผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดคงจ่ายเงินกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซื้อตัวเขาเข้าร่วมทีมไปแล้ว ถ้าเขาอยู่ทีมอื่นแมนยูไนเต็ดก็คงสนใจเขาเช่นกันดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักณเวลานี้ ผมไม่รู้เหตุผลหรอกนะผมจะไม่มานั่งพูดอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่าเขาควรจะเล่นตำแหน่งนี้หรือว่าตำแหน่งนั้นเพราะผมไม่รู้เบื้องหลังว่าเป็นยังไงบ้างที่ผมรู้ก็คือเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และถ้าเขาอยู่กับสโมสรอื่นยกเว้นทีมอย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีที่ยากจะดึงตัวนักเตะออกจากทีมผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดนะคงคว้าเขาเข้าร่วมทีมในเดือนมกราคมแน่ๆด้วยค่าตัว ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะผมรู้ว่าเขารักฟุตบอลและก็สโมสรนี้มากขนาดไหน มาต่อกันที่ความเห็นของพอล สโคลอีกหนึ่งตำนานนักเตะของทีมนะครับ กับการออกมาพูดถึงนักเตะในตำแหน่งกองกลาง จาก สาม ลิสต์สำคัญของสโมสรได้แก่เอลเลียต เอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา และก็อดัม วอร์ตัน ซึ่งจากตัวเลือกทั้งหมดนี้ครับ เขาในอยากจะให้แมนยูไนเต็ดดึงอดัม วอร์ตันเข้าร่วมทีมมากที่สุด เพราะดูแล้วสไตล์แบบนี้ครับแมนยูไนเต็ดกำลังต้องการอยู่พอดี โดยที่พอล สโคลนะครับได้ชี้แจงมาว่า ผมคิดว่าทั้ง สาม คนนะเป็นนักเตะที่ดีมากๆสำหรับคาร์ลอส บาเลบานะเขายังเด็กมาก แต่เมื่อถามในแง่ของคุณภาพ เขาทำได้ดีไหมล่ะ ผมคิดว่าเขาเกือบจะเป็นแบบเดียวกับมอยเซส ไกเซโดที่ทำผลงานได้ดีมากกับเชลซี แต่นั่นก็คือนักเตะในแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องการอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่กับอดัม วอร์ตันนะผมอยากย้ำอีกครั้งว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆ แต่คำถามคือเขามีพละกำลังจะวิ่งไปทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือเปล่า เพราะว่านี่เป็นสนามที่ใหญ่มาก มันเป็นสนามที่ใหญ่สำหรับการวิ่ง และคุณต้องมีพละกำลัง คุณต้องมีพลังขาในการจะเล่นตรงนั้น ผมต้องบอกว่าจากฟอร์มการเล่นกับทีมชาติอังกฤษ คนที่ผมเซอร์ไพรส์มากกว่าใครก็คือเอลเลียต แอนเดอร์สัน และผมเคยชอบเขามากๆตอนอยู่ที่นิวคาสเซิล แต่ผมคิดว่าเขาเล่นเกมรุกมากกว่า อาจจะตำแหน่งเบอร์ แปด หรือว่าเบอร์ สิบ ซึ่งผมไม่ชอบพูดถึงตัวเลขแต่เขาดูเป็นเบอร์ แปด หรือเบอร์ สิบ มากกว่า เขาเข้ามารับบทบาทนี้ให้กับทีมชาติอังกฤษ และก็ดูเป็นคนที่พึ่งพาได้ เขาเก็บบอลได้ดีมาก จ่ายบอลไปข้างหน้าได้ด้วย ผมอยากเห็นพวกเขาทั้งสามคนเล่นด้วยกันจริงๆสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเลือกจากทั้งหมดผมยังขอเลือกอดัม วอร์ตันมากกว่า เพราะว่าอีกสองคนผมไม่คิดว่าพวกเขาเป็นนักเตะกองกลางในสไตล์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สไตล์ของพวกเขานะเป็นการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เกินไป ผมแค่คิดว่าอดัม วอร์ตันนะมีคุณภาพมากกว่าทุกคนนิดหน่อย ซึ่งมันก็พูดยากนะ ผมคิดว่าเขามีคุณภาพที่ดีกว่าคาร์ลอส บาเลบาก็แล้วกัน ซึ่งบาเลบาเนี่ยอาจจะมีพลังที่ดีกว่าเลยทำให้เขามีความสมดุลมากกว่าหน่อยหนึ่ง แต่หากจะเลือกระหว่างสองคนก็คือเอลเลียต เอนเดอร์สันกับอดัม วอร์ตัน ผมก็ยังขอเลือกอดัม วอร์ตันมากกว่าอยู่ดี และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ